สี่ราศีสี่วันเกิด เหมือนติดเครื่องด่าอัตโนมัติ ปกตินิ่งๆไม่ค่อยด่าใคร แต่อย่าให้ได้เริ่ม ด่ามาด่ากลับ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดั่งตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง วันนี้อาจารย์เจ้าไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาทำนายดวงชะตาสำหรับคุณตั้งจิตนิ่งๆปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าสี่ราศีสี่วันเกิดไหนเหมือนติดเครื่องด่าอัตโนมัติปกตินิ่งๆไม่ค่อยด่าใครแต่อย่าให้ได้เริ่มด่ามาด่ากลับ และขอคำแนะนำคำตักเตือนจากปู่ด้วย ได้แก่คนเกิดราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีเมถุน ราศีมังกร วันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันพุธ และคนเกิดวันพฤหัส ไหนขอเสียงคนที่เกิดทั้งสี่ราศีนี้และ สี่วันเกิดนี้พิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด ปู่อยากจะแนะนำอยากจะเตือนลูกหลานว่าใบที่หนึ่งขึ้นมาเลยว่าราศีกุมในดวงชะตาตัวคุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภแบบปุบปับฉับพลัน เจอรักก็ปุบปับฉับพลัน เดินโซซัดโซเซก็ จะเจอใครนะครับที่เข้ามาในชีวิตคุณแบบไม่ทันตั้งตัวความรักก็เป็นปุบปับฉับพลันหรือมีปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัวตรงนี้ก็ต้องระแวดระวังไว้ด้วย ไพ่ขึ้นมาว่ามั่นใจช่วงนี้เรียกความมั่นใจของตัวเราเองออกมาตัวเราเองเวลาทำอะไรไม่กล้าตัดสินใจตัวคุณมุ่งมั่นต้องมุ่งมั่นต้องตั้งใจทำสิ่งที่ต้องการ มันจะส่งผลให้ตัวคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นว่าราศีมิถุนในดวงชะตาตัวคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จจากสื่อโซเชียลออนไลน์การเจรจามีการเรียนรู้อะไรมาใหม่เฉลียวฉลาด หัวการค้าพลิกแพลงมีโอกาสเจริญก้าวหน้า ตัวเรามันขึ้นเลยว่าอยากจะค้าขายหรืออยากจะต่อยอดธุรกิจอะไรใหม่ๆทำได้มีโอกาสที่เริ่มประสบความสำเร็จเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นมาว่าโดดเดี่ยว เหนื่อยดิ้นรนด้วยตัวคุณเองหวังพึ่งพาใครได้ยาก ในดวงโดดเดี่ยวปลีกวิเวกรักสันโดษไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับใคร ไพ่ขึ้นมาเลยว่าทะเลาะวิวาทระวังการทะเลาะการปะทะเกิดขึ้น ให้ระแวดระวังการปะทะการทะเลาะการมีปากมีเสียงการมีปัญหาความรู้สึกเรื่องผลประโยชน์รายได้หรือการเงินช่วงนี้ต้องระมัดระวังการปะทะการเกิดขึ้นไปทำบุญสร้างพระสร้างโบสถ์สวดมนต์เจริญภาวนานั่งสมาธิสร้างฐานดวงชะตาให้มั่นคงและแข็งแรง ขึ้นมาเป็นไพ่ราศีธนู ดวงชะตาเป็นคนว่องไว พลิกแพลง เรียนรู้ได้เร็วเรียนรู้อะไรได้ไวมีกินมีใช้ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายอยากได้กูต้องได้ ไพ่ขึ้นมาว่าวินาศช่วงนี้ เรื่องการเงินรั่วหนักมากที่ผ่านมาดวงการเงินเสียหายโดนหลอกโดนโกง สูญเสียเงินเงินมีเกณฑ์สูญสิ้น เก็บทรัพย์ไม่อยู่ เก็บเงินไม่อยู่ บนสัจจะอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อยากได้ทรัพย์อยากได้เงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลังตัวคุณให้แก้ด้วย ศรัทธาสิ่งต่างๆ เคารพท่าน ทำ สิ่งต่างๆที่ได้บนบานศาลกล่าวท่าน ช่วงนี้ อยากได้สิ่งต่างๆตัวคุณไม่คิดหน้าคิดหลังอยากซื้อซื้ออยากได้ได้ ก็ต้องระมัดระวังการเงินรั่วไหลอย่างมากมาย ใครที่ดวงตกใครที่ปีชงใครที่ ฐานดวงชะตาตัวคุณติดขัดในทุกๆเรื่อง ติดบนหรือเปล่า ติดบนบานศาลกล่าวหรือเปล่าหรือติดกรรมอะไรในอดีตชาติหรือเปล่า อาจารย์เกียรตินำเสนอมากๆสำหรับดอกบัวบานเขียนยัน อักขระปลุกเสกแล้วเรียบร้อยแล้วมีสองสีให้เลือกนะครับคือดอกบัวบานสีขาวกับสีชมพู ทำไมคนเราถึงเอาดอกบัวถวายวัด ถวายหิ้งเทพ ถวายหิ้งพระ ดอกบัวบานหมายถึงการเกิดใหม่ หมายถึงการขอชีวิต ถ้าชีวิตตัวคุณอยู่ในโคลนตม โทษทุกข์ในใจหนักมาก นำเสนอมากๆ สำหรับดอกบัวบานเขียนอักขระเลขยันต์ปลุกเสกแล้ว จากปกติ สี่เก้าเก้า อาจารย์จัดโปรเหลือแค่ สี่สี่เก้า เท่านั้น เปิดวาสนาเปิดบารมี ถ้าตัวคุณมีพระหิ้งเทพ และไม่ได้ค่อยถวายของอาจารย์เกียรติแนะนำมากๆ แรงจริง ดอกบัวบานจากปกติเล่นโชค เล่นลาภ วืดซ้ายวืดขวา จากความรักติดขัด จากการเงินติดขัด จากการงานติดขัด บูชาแล้วเปิดบุญ เปิดวาสนา เปิดบารมี รับทรัพย์ รับโชค รับสิ่งดีๆ มีให้เลือกสองสี สีชมพู และสีขาว บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุด อาจารย์แนะนำ บูชาสาลิกาลิ้นทอง มีน้ำมันจันว่าน ยันอักขระณเมตตา บูชา สี่สี่เก้า ทำพิธีแล้ว สาลิกาลิ้นทอง เน้นการพูดการเจรจา การพูดเจรจาเป็นทรัพย์ กระดกลิ้นได้เงิน พูดอะไรคนรัก พูดอะไรคนหลง พูดอะไรมีเสน่ห์จันว่าน เรียกทรัพย์ เรียกการเงิน เรียกการค้าขาย เรียกคนอุปถัมภ์ พูดแล้วได้ทรัพย์ พูดแล้วได้การเงิน พูดแล้วได้คนอุปถัมภ์ พูดแล้วได้สิ่งดีๆ ปกติ สี่เก้าเก้า จัดโปร สี่สี่เก้า เท่านั้น สาลิกาลิ้นทอง เหมาะกับตัวคุณมากๆ ตัวคุณบางทีก็ปากตรงปากแรง บางทีตัวคุณก็หงุดหงิดหุนหันพลันแล่นได้ง่ายๆ แนะนำตัวคุณมีสาลิกาลิ้นทอง เพื่อเน้นการพูดการเจรจา หนุนดวงชะตา พูดแล้วแฟนรัก พูดแล้วแฟนหลง พูดแล้วมีเสน่ห์จันว่าน ใครที่ดวงตกยกมือขึ้น ใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิต แนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามัน ยันอักขระร้อยแปดครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาวส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชง ฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ ความรักเป็นทุกข์ ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวา อาจารย์จะเอา ยันอักขระครอบชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมาก แนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี หนุนนำดวงชะตาตัวคุณ กดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สี่สี่เก้า หนุน นำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม วันนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ หกเก้าเก้า สามสิบนาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอด ตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์รัก